ครับ สวัสดีครับคุณม่อนและแฟนรายการครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันตรุษจีนจะให้อังเปาหรือแตะเอียะอะไรกับนักลงทุนคะ
ก็อังเปาเหรอครับ
อังเปานะ
อังเปา
กี่จุดคะคุณ
อังเปานี่ซองนี่สีเขียวหรือสีแดงครับ
เอาแบบตอนสีเขียวหรือแดงดี <laughs> ของคุณธิตินี่คือหุ้นลงเขาก็หากินได้นะคะคุณผู้ฟังหุ้นขึ้นเขาหากินได้นะคะเขาหาได้หมดทั้งสองทางนะคะ ค่ะเป็นไงคะฟิวเจอร์วันนี้ค่ะ
ครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับ มีแรงเทขายนะครับของตัว SET50 Index Future ลงมานะครับ ก็สำหรับ Member SMS จะเห็นว่า ช่วงตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับเราพยายามขยับ
ค่ะ
stop loss นะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จาก 743 ไปสิ้นสุดที่ 745สำหรับคนที่ถือสัญญา long นะครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดคนที่ถือสัญญา long เนี่ยนะครับ วันนี้ราคา long ปรับขึ้นไปแถวแถว747 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาลงมากิน stop loss ก็คือจบในแง่ของการถือ long นะครับก็ควรจะต้องปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็สถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ ถ้าถามผมนะครับ จะทำยังไง เนื่องจากตอนนี้ราคาย่อลงมานะครับ
ย่อค่ะ
ทดสอบที่ระดับนะครับสักครู่นะครับ
740
ทดสอบที่ระดับใกล้ๆกับ
740
ค่ะเมื่อกี้แวบไป 739หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ
739.42 โดยประมาณ ใช่ครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป ถ้าถามผมนะครับถ้าเกิดอยากจะ short สมมตินะครับ เห็นราคาลงเนี่ยอยากจะ short ผมจะรอการ
ค่ะ
rebound ในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
รอย่อไปอีกนิดหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
รอ rebound รอราคาปรับตัวขึ้นนะครับ เพราะว่า จากโครงสร้างของตลาดณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเกิดไปไล่ราคา short ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ราคาณตอนนี้มันติดแถวแนวต้านเดิม
อ๋อ740นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งแนวต้านเดิมก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็คือใช้ระยะเวลาในการ test เนี่ยนะครับ ในการขยับขึ้นลงเนี่ยนานมากๆ ก่อนที่ราคาจะลากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นั้นถ้าเกิดถามผมนะครับ ผมจะรอรูปแบบหรือสัญญาณ reversal หรือสัญญาณการกลับตัวพรุ่งนี้เป็นจุดยืนยันในการเข้า short นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เท่าที่ดูกราฟนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่เกิดถ้าเราจะเล่น short เนื่องจากสัญญาณ rebound เราอาจจะได้เงิน นะครับ เพราะว่าตอนนี้กราฟรายวันนะครับ รูปแบบนะครับ ของวันนี้นะครับ โชว์รูปแบบที่เรียกว่า pincer นะครับ
ค่ะ
pincer หรือว่าเข็มแล้วกันนะครับ เข็มด้านบนที่มันยาวๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตลาดลงแรงนะครับ ถ้าเกิดนักลงทุน มีดูกราฟประกอบด้วยนะครับ หลักการง่าย ๆนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ผมคาดการณ์วันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ราคาของฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ ไปปิดที่เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับจะดู สัญญาณถ้าราคาฟิวเจอร์ปิดต่ำกว่า 735.5 นะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นการยืนยันการลงที่แรง นะครับ การลงที่แรงหมายถึงว่าในเมื่อตัวฟิวเจอร์ลงก็คือเซ็ตก็ต้องลงถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นคนที่ถือหุ้นในภาพรวมเนี่ยก็ให้ระวังนะครับ แรงเทขายออกมา แต่ถ้าเกิด ราคาของฟิวเจอร์ไม่สามารถปรับตัวลงต่ำกว่า 735 ได้นะราคาปิดของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็การเล่นหุ้นเนี่ยยังถือครองได้อยู่ครับ
ครับ
ค่ะก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะใช้
นี่เป็น
เช็คสัญญาณการขึ้นลงของหุ้นได้ด้วยใช่ไหมคะตัว future ตรงนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
เราสามารถมองในภาพรวมได้ชัดเจนเลยครับว่าถ้าเกิดราคา พรุ่งนี้ราคาปิดนะครับพรุ่งนี้ปิด
ค่ะ
แล้วต่ำกว่า 7335 นะครับ
ต่ำกว่า735 นะครับ
ก็
ค่ะ
พรุ่งนี้ผมอาจจะได้สัญญาณ short ในช่วงเช้า member อาจจะได้ด้วยนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็แต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็น member ก็รอการยืนยันแล้วกันครับจากตัวราคาปิดที่
ค่ะ
735.5 โดยประมาณนะครับถ้าเกิดราคาปิด พรุ่งนี้ต่ำกว่านั้นก็ทยอย take profit ในตัวหุ้นไปก่อนแล้วกัน
อืมค่ะค่ะเผื่อจะได้มีเงินเหลือมารอรับได้นะคะ
ได้ครับ ครับ
ใช่ครับเพราะว่าจะสังเกตว่าตั้งแต่ วันสองวันนี้นะครับ กลยุทธ์ที่เราให้เทรดเราให้เล่น long ตลอดแต่รู้สึกว่ากำไรเราจะลดน้อยลงเรื่อยๆบางทีก็ได้2จุดบ้าง 1.5 จุดบ้างหลังหักค่าคอมนะครับอันนั้นก็แสดงว่าตลาดแสดงรูปแบบให้เห็นชัดเจนว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับในฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับถึงได้มีแรงเทขายเพราะจริงๆวันนี้ผมก็ บอกกับทีม การตลาดนะครับบอกว่าให้ระวังแรงเทขายระยะสั้นที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่เราคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดในช่วงเช้าหรือบ่ายนะเลยเขามาเทขายในช่วงบ่าย
อ๋อ นี่ ช่วงบ่ายค่ะช่วงก่อนนี่ปิดตลาดเนี่ย ตลาดตกมาเลยนะคะ
ใช่ครับมันก็แต่อย่าเพิ่งไปไล่ราคานะครับอย่าเพิ่งไปไล่ราคารอสถานการณ์พรุ่งนี้ก่อน
อย่าไล่ราคานะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่อยๆตัดสินใจฟังหูไว้หูไว้นิดนึงนะคะ
ครับเพราะว่าณตำแหน่งนี้มันตรงกับแนวต้านเดิมก็คือแนวรับณปัจจุบันอาจจะมีการ rebound
ค่ะค่ะ
ครับ
หรือถ้าพรุ่งนี้นะครับราคาเปิดนะครับราคาเปิดเกิน744นะครับเกิน7อยู่ดีปรับเปิดกลับขึ้นมาที่744เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ให้เรา ignore หรือละทิ้งสัญญาณการ short ไปครับ
ค่ะ744ก็เตรียม short นะคะ
ไม่ใช่ครับก็คือถ้าราคาพรุ่งนี้นะครับเปิดมา744 แล้วก็ราคามีการไล่สูงขึ้นแสดงว่า
ค่ะ
ในแรงเทขายวันนี้เป็นแรงเทขายชั่วคราวแล้วมันจะถูก recovery หรือถูกครอบงำด้วยสัญญาณที่เป็นขาขึ้นแล้วนั่นก็ให้
อืม
ละทิ้งสัญญาณการ short ไปแสดงว่าตลาดยังมีความสามารถที่จะไปต่อได้แต่ถ้าตลาดเปิดมาปุ๊บนะครับเปิดมาที่ตำแหน่ง740บวกลบเล็กครับแล้วพยายามจะดันขึ้นเนี่ย
อืม
นะครับจะดันขึ้นไม่มากแล้วถูกทุบลงมาที่ต่ำกว่าระดับเท่าไหร่นะครับที่ผมบอกตอนนั้นก็คือประมาณ
735ครับ 735
735นะครับเป็นการยืนยันการ short ครับ
โอเคนะชัดเจนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกับข้อมูลที่คุณธิติได้ไว้นะคะค่ะ
อืม ครับ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะคุณธิติค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ